ตัวใช้ชื่อเพลงว่า Clang Clang ปกติถ้าเกิดว่าเป็นเป็น phrase ที่เราได้ยินกันบ่อยๆภาษาอังกฤษ Chitty Chitty Bang Bang แต่ว่าอันนี้เป็น Chitty Chitty Clang Clang ใช่ไหมฮะ ที่มาเป็นยังไงไหนใครเป็นคนเล่าดี
อ่าคือ Clang Clang เนี่ยก็คือเอาจริงจะเป็น
ยังไม่ทันจะพูดเลยอ่ะ
เป็นเพลง pop dance ครับ ก็จะมีแบบเมโลดี้ที่แบบติดหูแบบ Clang Clang เงี้ยแล้วก็เป็นเพลงที่มีแบบจังหวะที่สนุกครับอืมแล้วก็ Clang Clang เหมือนเป็นแบบเสียงของเหล็กที่กระทบกันครับใช่
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าพวกเรานี่เป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งเหมือนเหล็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ประมาณนั้นครับ
หัวใจ
ก็
หัวใจ
หัวใจเป็นเป็นเป็นเหล็กครับเออ
พวกคุณคือคนหัวใจเหล็กเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหมัน
แต่ถึงจะแข็งแกร่ง
ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่คอย support พวกเรามาตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณทีมเบื้องหลังด้วยที่ทำงานกันอย่างหนักมาก ๆเลยใช่ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆในวงด้วยที่แบบว่าคอยให้กำลังใจคอยแบบเออตั้งใจซ้อมกันอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณจริง ๆ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆโปรดิวเซอร์ด้วยขอขอบคุณพี่ไฮายด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่ออปชั่นด้วยครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ support พวกเราต่อไปนะครับ
เย้สุดยอดมาก ๆ เลยครับ ขอเสียงปรบมือให้น้อง ๆ ทั้ง หก คนด้วย นี่นะครับ
สวัสดีครับ พวกเรา DEXX
แนะนำตัวทีละคนเลยครับ
เรียงจากขวาไปซ้ายเลยครับ
สวัสดีครับ อู๋เด้ครับ
สวัสดีครับ POR_DEXX ครับ
สวัสดีครับ JAMESSU_DEXX ครับ
สวัสดีครับ TUTOR_DEXX ครับ
สวัสดีครับ YIM_DEXX ครับ
สวัสดีครับ TEETEE_DEXX ครับ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเป็นยังไงบ้างแฟนๆมากันเนืองแน่นเลย
ครับผมก็อยากจะบอกว่าพวกเรารู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราแบบก็จะพูดไงดีอะเป็นวันที่ตื่นเต้นมากเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราซ้อมกันหนักมากๆเลยครับผมแบบหลาย ๆ คนก็ทั้งทำงานเช้าอ่ะก็มาซ้อมอีกตอนเย็นหรือบางคนก็ซ้อมตอนเช้าไปทำงานตอนเย็นคือ เราพยายามจัดสรรเวลาเพื่อที่จะให้มันได้คุณภาพมากสุดครับ เพราะว่าด้วยความที่พูดตรงๆเลยว่าเราทุกคนก็แบบทั้งอ่าก็อย่างอ่าก็อย่างเช่นแบบว่าอูกับกระป๋อใช่ไหมครับตรงเนี้ยก็แบบว่าด้วยความที่อูกับป๋อก็คือผ่านประสบการณ์มาแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาเป็นนักแสดงต่อส่วนเราก็จากนักแสดงมาเป็นบอยแบนด์
ใช่ครับผม
แต่เราก็รู้สึกว่าทั้งสองคนแบบหรือว่าเราเนี่ยก็มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรประมาณนี้ครับผมแต่สิ่งที่สำคัญมากสุดคือการซ้อม
ใช่ครับผม
เราใช้เวลา train กันนานไหมคะ
โอ้โหประมาณ
อุ้ยนานอยู่นะ
ถือว่าตั้งแต่วันแรกที่เราสองแคมป์ถือว่านะใช้เวลานานพอสมควร
นานพอสมควรเลย
ตั้งแต่วันแรกที่แบบรู้ว่าเราจะได้ออกซิงเกิลกับพี่ๆเราก็แบบนานเหมือนกัน ใช่
ประมาณสองเดือนครึ่ง
ครับผม
ประมาณ
สองสามเดือนครึ่งสองสามเดือนใช่ครับผม
การรวมตัวก็คือคัดเลือกกันเองเลย
อ่า
ว่าแบบเว้ยว่าคนนี้คือจะมาอยู่แก๊งเรานะ จะมาอยู่วงเรานะ
คือคือเอาจริง ๆแล้วมันอยู่ที่อ่าคือจะพูดยังไงดีครับ ความชอบของเด็กแต่ละคนซะมากกว่าครับเพราะเพราะว่าแบบอย่างเช่นแบบ ก็อย่างเช่นพี่ออปชั่นเนี่ยกันก็จะอ่าก็จะมีการถามก่อนว่าแบบสนใจไหมใครชอบตรงนี้แบบจริงๆไหมมันหนักนะมันเหนื่อยนะ อะไรประประมาณนี้ครับผมใช่
ซึ่งผมก็อยากจะพูดคือจริงๆพี่ออฟเขาเป็นคนแบบว่า <coughs> ตามใจเด็กนิดนึง เด็กคนไหนแบบว่าอยากทำอะไรเขาก็จะวางแต่ละโปรเจกต์ไว้อะไรอย่างของเราตอนแรก
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยคือเมื่อกี้ผมใช้แรงไปเยอะครับ คือจริงๆของเราตอนที่เต้นเพลง Ribbon cover ตอนนั้นสามคน
สามปีแล้วฮะ
สามสมัยยังหน้าเก่าอยู่เลย
ใช่แต่ตอนนั้นเนี่ย
เออเจมส์เจมส์เจมส์เองเจมส์เอง
ใช่ใช่ซึ่งตอนนั้นพี่ออฟก็ได้ถามแล้วว่าจะทำบอยแบนด์กันไหมแต่นั้นเราก็บอกว่าน่าจะยังไม่พร้อมครับพี่ออฟผมก็ยังไม่พร้อมก็เลยอยากเล่นซีรีส์ก่อน
ใช่
แต่พอตอนนี้แบบว่าเล่นซีรีส์แล้วทำโปรเจกต์อื่นไปแล้ว แล้วก็อยากทำเริ่มทำอยากทำบอยแบนด์แล้ว ก็พี่ออฟก็เสนอแล้วก็ถามพอดีแล้วก็เลยตอบตกลง
ใช่ครับผมแต่ผมต้องขอพูดก่อนว่าแบบกว่าที่จะมีวันนี้ได้เอาจริง ๆ มันไม่ง่ายเลยเนาะเพราะว่าคือจะพูดไงดีมันคือเราแบบว่าเราก็ ชื่นชอบในการแบบร้องในการเต้นอะไรประมาณนี้ แต่ด้วยความที่เราอ่ะเคยเป็นนักแสดงมาก่อน แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราอยากมาแบบเออแบบอยากเป็นบอยแบนด์หรืออยากอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง
ใช่
ให้เท่ากับ tier ที่เขาแบบกำลังทำทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับผมซึ่งก็ถามว่ากดดันมากไหมก็ค่อนข้างมาก
มากมาก
ใช่ครับ
ใช่ซึ่งครูซึ่งการซ้อมแต่ละครั้งก็จะมีคอมเมนต์จากคุณครูครับผมก็เราจะก็จะได้รู้แบบว่าแต่ละคนขาด inner อะไรบ้างขาดแบบพื้นฐานตรงไหนบ้างครับผม
งั้นถ้านับไปถึงวันแรกที่เริ่มรวมตัวจนถึงวันเนี้ยที่เดบิวต์อะเราคิดว่าเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โหเอาจริงๆพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยแต่แต่ในความรู้สึกคืออยากที่จะเก่งมากกว่านี้
ใช่
ใช่ครับผมแบบเรา
อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
คือเรารู้สึกว่านี่แค่ซิงเกิลแรกนี่แบบมันให้กับมันให้อะไรเรามาแบบหลาย ๆ อย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะเกี่ยวกับ skill หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ก็ถ้าตอนนี้เราน่าจะประมาณแบบ สามสิบ
พี่เจมส์ร้อยแล้วค่ะ
พี่เจมส์ร้อยแล้วเหรอ
ผม
ไม่ก็คือตอนนี้เราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมถึงแม้ถึงแม้จะร้อยเราก็ต้องเกินร้อยไปอีกใช่
เพราะเดี๋ยวอู๋อะเป็นคนที่หมายถึงว่าเห็นพี่เจเพราะว่าอู๋อะเต้นไมเคยเราเคยเล่นเต้น cover Maestro กันใช่แล้วอู๋อะอันนั้นคือครั้งแรกที่อู๋ได้เจอพี่เจมส์พี่เตอร์พี่ YIM ด้วยใช่
เกือบน้อยใจแล้วเนี่ย ไม่พูดชื่อคนอื่น
เออ
น้อยใจหมดแล้ว
แล้วผมว่าพี่
ด้วย บอกหมดนี่เลยเออใช่คือหมดคือหมดนี่เลย
ลองท่องสิลูกเราเป็นบอยแบนด์ลองท่องสิลูก
ครับ
ลองบอกสิว่าเราเป็นบอยแบนด์
ใช่ครับเป็นบอยแบนด์ไม่แต่ต้อง
เราเจาะถูกคนด้วยนะ
แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอย่างเช่นแบบท่อนอย่างอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นท่อนของตีเนี่ยแบบเพราะฉะนั้นเริ่มก่อนเนี่ยคือตอนตอนนั้นคือตอนแรก ๆที่ได้เนื้อเพลงแล้วเรามาร้องเนี่ยเสียงเรายังหลงอยู่เลย
อ่า
อ่าแต่ว่าพอได้ฝึกนานๆเข้ามันก็แบบว่า
มันก็ดีขึ้น
ดีขึ้นนะใช่
ใช่
พี่เราอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะ
ครับ
โอ้โห
อ่ะใครพูดบ้างดีนะ
ปอปอพูดบ้างอะ
ครับก็โหยคือที่จริงเราก็เห็น feedback แล้วตั้งแต่วันที่ปล่อย เอ็ม วี เลยทั้งใน X ทั้งแบบใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณแฟนๆ มาก ๆ เลยครับ ที่ชื่นชอบผลงานเราแล้วก็จะทำเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆซิงเกิลเลยครับ
ชื่นใจเนาะมาขนาดนี้แล้วได้อย่างนี้เลย
เอาจริง ๆ ถามว่ามันหายเหนื่อยยังก็ยังครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีงานใหญ่ที่จะต้องไปโชว์กันอีก
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ฝาก DEXX ทุกคนนะครับผมไปเชียร์กันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่นะทุกคน
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้แล้วครับผม
วันนี้วันวันอะไรอ่ะ
วันนี้วันพฤหัสปะ
ว้าว
วันนี้
ใช่วันนี้วันพฤหัส
อุ๊ยแต่ตีบอกก่อนนะวันที่ ยี่สิบเก้าอ่ะมีมีเพลง
หนักมาก
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงอะไรตีเพลงอะไรอ่ะ
รอดูกันดีกว่าครับ
ไหนๆคล้ายๆกันเมื่อเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ บาง
คือโตมาตีจะเป็น
โตมาตีจะบึกบึนไหม
โตมาเราก็ต้องบึกบืนตามอายุ
ไปตามวัยไปตามวัย
ผมใช่ไหมฮะสงบนิ่ง cool หมาป่า เดียวดาย
พันธุ์อะไรอ่ะ
ครับฮะ
หมาป่า
ไซบีเรียนฮะ
โอ้ย
หมาป่าเดียวดาย
หมาป่าเดียวดายที่ฮะหมาป่าเดียวดายบนเยือกเขาน้ำแข็งครับผม
เอออ่ะพี่เจมส์
พี่เจมส์เหรอ
เฮ้ยนี่สายใหม่อีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไฮไลท์ผม
อ๋อ
ก็นั่นแหละครับ พูดถึง character ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
character ของพี่เจมส์เด็กเนี่ยเป็นยังไงครับอ่ะ
อ่าจริงๆก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่า
ผู้ใหญ่หน่อย
อะ
เหรอ
คือจะจะบอกว่าเราแก่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็น lead lead
แก่สุดแล้วไงก็คือ leader คอยคุมน้องๆ
ไม่ก็ character ก็น่าจะจะเป็นแบบว่าแบบคือ feel แบบแรงๆหน่อยอ่าแบบมันๆหน่อย
เร็วแรงเร็วแรงอะไรนะ
เร็วแรงเหมือนกับปกติ
เออปกติอะ
อ่าปกติปกติใช่ครับก็จะรู้สึกว่าจะชอบแบบมีอ่าเป็นคนที่มีความ hype ใช่แบบแบบ go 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 มามามา let's get it let's get it
เป็น energy เหรอเป็น
energy ของวงคือ
ได้ไหม
จริง ๆ ก็ทุกคนเป็น energy วงได้หมดครับ แบบบางบางทีก็มีคนอ่อม เราก็ boost ขึ้นเราอ่อมก็ฮะ ไม่มีใครอ่อม
มีใครอ่อมกูอ่อมเลย
ใครที่อยากโหลดมาฟังนะครับผมก็สามารถที่จะไปฟังกันได้แล้ว
ใช่
แล้วที่สำคัญเลย เอ็ม วี ปล่อยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปปั่นวิวกันเยอะๆนะครับ
ครับผมแล้วก็ทำ challenge กับพวกเราได้ด้วยนะครับผม
ใช่พวกเราเป็นสายส่องอยู่แล้ว
ใช่
ถูกต้องส่องไม่ว่าจะอยู่ใน X
ใน TikTok
ใช่
หรือว่าใน
ไอ จี
ไอ จี
ใช่ครับ
แล้วในไหนอีกฮะ
YouTube
อ่า
ใช่ครับผมก็สามารถพิมพ์แบบเออแบบติชมแนะนำหรือว่าเล่น challenge ได้เลย พวกเราชอบส่องมากๆนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ใช่ ฝากด้วยนะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือชื่อด้อมประกาศไป
อ่า
ทำไมเป็น D X
D X
D X อ่าอ่าโอเคครับผมก็ D X นะครับผมซึ่งคำว่า X อะครับมันก็เป็น the element หนึ่งที่มันอยู่ในองค์ประกอบของ DEXX เหมือนกัน แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะขาดองค์ประกอบนี้ได้เลย ก็เลยเป็น D X ครับ คือเน้นคำว่า X เลยเพราะว่า อุ้ยนี่ X ปะไม่ใช่
ใช่
โทษทีครับเออนั่นแหละครับผมก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับผมว่าพวกเรารู้สึกขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ support ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าเริ่มโปรเจกต์จนถึงวันนี้นะครับผม Love you นะครับ D X
Love you
รักนะ Love you
เราพูดพูด D X รัวๆ
อ่ะ D X D X D X จริงนะเนี่ย
ใช่กลายเป็น D X เฉยเลย
ใช่
ตีมามี
อืมเนี่ยอันนี้ขายเท่แล้ว
โอเค
Love you ครับ D X.